สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กุ๊กไก่ทำเมนูโปรดพ่อลูกอีกแล้วนะคะ นี่คือถั่วอิตาเลียนนะคะ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะ รสชาติก็ต่างกันด้วยนะคะ ถั่วเนี้ยจะมีทุกฤดูเลย แต่ว่าถั่วฝักยาวจะมีแค่หน้าร้อนนะคะ กลิ่นและรสชาติไม่เหมือนถั่วฝักยาวนะ ถั่วฝักยาวจะอร่อยกว่านะคะ อันนี้ออกจะเหม็นเขียวกินดิบไม่ได้ และอีกหนึ่งเมนูนะคะ กุ๊กไก่จะทำหมูกรอบด้วย นี่ต้มเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่สองนะคะที่ทำครั้งแรกที่ทำไปนะคะ ตอนนั้นยังไม่ได้ทำ YouTube มันออกมาไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะ ครั้งนี้จะลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันแห้ง
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้
วันนี้
ลูกน้ำหวานจะมารีวิวอาหารฝีมือแม่
อีกแล้ว
อีกแล้ว เชิญ โหวันนี้ใช้ช้อนสั้นแบบไทยๆด้วย
จะบอกว่าความจริงกินไปแล้วคำหนึ่ง
เอาเหรอ อร่อยปะล่ะ
อร่อย
ไม่เค็มเนาะแม่ทำอ่อนเค็มเลยอะ
ใช่
เอาใจลูกผึ่งหมูเอาไว้เริ่มแห้งแล้วนะคะกุ๊กไก่จะมาทอดแล้ว อันนี้ของน้ำหวาน น้ำหวานขอกินแบบเอาไปจิ้มน้ำจิ้มนะคะ น้ำหวานเนี่ยชอบมากเลย หมูต้มเนี่ย น่ากลัวมากเลย เตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว กลัวน้ำมันกระเด็นมาก ลงแล้วนะ ลงแล้วนะ ได้มาแล้วนะคะ หมูกรอบ แบบ รวดเร็วก็แล้วกัน ดูหนังมันนะคะ ถึงจะไม่ฟูกรอบแต่ก็กรอบนะ ชิมไหมที่รัก ดูเนื้อข้างในนะคะ พี่มิกบอกให้หั่นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ นางชอบบางๆ ชิมแล้วว่าไงบ้าง
ก็อร่อย แต่ว่าไม่ใช่แนวหนู
หวานไม่ชอบอะไรแบบนี้ หวานชอบนู่นที่แม่ ที่หวานขอ
ใช่
เหมือนตอนไหว้เจ้าใช่ไหม
ใช่ชอบ
อร่อย
อืม แหละ
No, prima senza la salsa. กูไก่เอาไปหมักเกลือนะคะ หมูนะ1 วันกับ1 คืนนะคะ อร่อยพี่น้อง
Non lo so.
ใช้ได้เลยอ่ะ วิธีทำง่ายมากนะ คือจากที่ไปอ่านมานะคะ เขาจะเอาไปต้มในน้ำเกลือใช่ไหม เอาเกลือทานิดหน่อย หมักเอาไว้แป๊บเดียว กูเคยว่ามันไม่เข้าเนื้อ อยากได้แบบว่าให้เข้าไปในเนื้อเลย หมักไว้นะคะ1 วัน 1 คืน โหแบบเค็มทั่วถึงเลยอะ่ะ เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้ม แล้วเวลาต้มนะคะ ใส่เกลือไปนิดเดียวเอง พอปลาแรมปลาแรม
Mm. Croccante, la pelle.
ถือว่าวิธีนี้ได้ผลนะ น้ำจิ้มกุ๊กไก่ก็ทำง่ายๆนะ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว น้ำส้ม พริกขี้หนูสด ถึงหนังมันจะไม่ฟูนะโหแต่มันกรอบนะคะ ไม่แข็งอะ่ะ น่ากินมาก
Mm. E scrocchia.
เป็นไง
È buona. Mi prendi l'aceto balsamico per piacere?
เห็นไหมเมื่อกี้บอกอยู่เมื่อกี้ พี่มิกบอกว่าเดี๋ยวจะลอง
Di Modena.
ค่ะ เดี๋ยวจะลองกับน้ำส้มสายชูของอิตาเลียนนะคะ
Che secondo me ci sta.
อร่อยมากเลยล่ะ Ci sta bene
Sì. Mettiti qui sopra.
ตัวเบียร์
Dov'è il telecomando? Ah, via.
เบื่ออะไรล่ะทำไมต้องเบื่อทำไมต้องเบื่อ
Due via. Tu, tu. Oh, e sono stato anche zitto, lo sentivo, eh. Ho detto, ora voglio vedere quanto dura, picchiarmelo sopra, se ne accorgerà, eh. Volevo dire, eh.
บ่นเมียอยู่ตั้งนาน กูไก่วางไอเนี่ย ขาตั้งกล้อง ทับไปบนเท้าพี่มิกมองไม่เห็น
Ferma.
ก็วางอยู่นั่นแหละ ไม่รู้ว่าเป็นเท้าเขา
Oh,
อืม
oh,
อร่อย
oh, che ti ho detto io?
อร่อยจริง È buona tutte e due.
Certo,
อืม
sono due cose un po' diverse,
อืมใช่
però c'è una base uguale, l'aceto. Questo è un altro tipo d'aceto, questo è un aceto balsamico, però l'aceto è quello che gli dà quello sprint in più, secondo me, a
Wow.
questa carne.
Davvero? Ah.
Oh, non è quasi simile,
ใช่ไหม
simile, ma non uguale
เฮ้ย La Paola mi sta chiamando, aspettami.
all'aceto, è vero, è più dolcina, amore. Dove vai? Amore, dove vai?
No?
Che è fuori Paola?
Eccola! Ma guarda, mi sembra che la Paola mi sta chiamando. Aspetta, cara. Ciao, ciao. เปาล่าแวะมาหากุ๊กไก่นะคะ เมื่อกี้ออกไปคุยกับเปาล่ามา เอาล่ะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้มีเมนูอร่อยมาฝากอีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อัร่อยจริงๆนะ
บ
อร่อยใช่ไหมที่รัก
อร่อยจริงๆ buono, a me piace.
อร่อยมากเลย